ใครสายชาบูฟังทางนี้ขอนแก่นจัดเต็มพามาบุกร้านชาบูน้องใหม่ เป็นบุฟเฟ่ชาบูที่มีของกินให้เลือกเยอะมาก จัดหนักจัดเต็มกินทั้งวันทั้งคืนเพราะร้านเขาเปิดถึงตีสี่เลย กับร้านฟินชาบูหม้อไฟ อิ่มคุ้มไม่จำกัดเวลา จ่ายเพียงสามใบแดงมีทอน ราคานี้รวมเครื่องดื่มแล้วด้วย บอกได้เลยว่าร้านนี้เขามีของกินให้เลือกกว่า หกสิบ เมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูเนื้อออสเตรเลีย หมูสามชั้นสไลด์ เนื้อวงเนื้อวัวมีหมด ลูกชงลูกชิ้นอาหารทะเลก็มี น้ำจิ้มก็มีให้เลือกตั้งหลายแบบด้วย ของกินจัดหนักจัดเต็มมาก นี่เลยทุกคนของทานเล่นเขาก็มีพิซซ่าด้วยเด้อ เมนูกุ้งดองปูดองซีอิ๊วก็มี เป็นอะไรที่คุ้มมาก แล้วก็ที่ร้านก็มีน้ำซุปให้เลือก หก แบบด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปใสซุปดำ ซุปต้มยำซุปหม่าล่ากระดูกหมูขาว น้ำซุปแจ่วฮ้อน เรื่องวัตถุดิบสดใหม่สะอาดมีคุณภาพสุดๆ นี่อาหารทะเลทั้งหอยปลาหมึกกุ้ง กินกันแบบไม่อั้น จุ่มลงหม้อไม่หยุดเลยจ้า นี่เลยทุกคนเนื้อหมูเนื้อวัวเต้าหู้โยนลงหม้อให้หมดทั้งเต้าหู้ทั้งเนื้อกินรวมกันนี่คืออร่อยฟินมาก สนุกกินมากๆ สวรรค์ของคนรักชาบูจริง ๆ ไปจ้าคำต่อไปเนื้อเสือร้องไห้คำนี้ ยิ่งกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะ ให้ไปเลยเต็มสิบเนื้อมีความนุ่มละลายในปากอร่อยมาก ทุกคนอย่าลืมไปลองกันเด้อรับรองว่าติดใจแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงตีสี่เลย พิกัดร้านจะอยู่แถวถนนเส้นตะวันแดง ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะไปลองนะ ฝากกดติดตามให้ช่องขอนแก่นจัดเต็มด้วยนะ